มัธยมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเรามาจากสายชั้นม.4 นะคะ วันนี้พวกเราจะทำการแสดง science show กันนะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนานิชาหงทอง ชื่อเล่นชื่อพี่นานาค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธนสรจันทโรจน์ชื่อเล่นชื่อพี่วิวีค่ะ
สวัสดีครับ พี่ชื่อนายสุรศิษฐ์ทานจันทร์ชื่อเล่นชื่อคิงครับ
สวัสดีครับผมนายภัทรพลหมาสุขใจพี่ชื่อพีมนะครับ
โอเคค่ะ เราไปดูการแสดงแรกของพวกเรากันเลยนะคะ
ว่าแต่การทดลองแรกของเรามีชื่อว่าอะไรเหรอครับพี่นานา
การแสดงแรกของพวกเรานะคะ มีชื่อว่า เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็เย็น
เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็เย็น
อุปกรณ์ที่เราใช้นะคะ 1. ตู้ปลานะคะ 2. ขวดน้ำสีเขียว ให้พี่วีวีถือค่ะ 3. ขวดน้ำสีแดงนะคะ ให้พี่คิมถือค่ะ เรามาทำการทดลองกันเลยนะคะ 1
สอง
ว้าว
ว้าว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 ทำไมมันถึงไม่ผสมกันครับ
เพราะว่าความหนาแน่นยังไงนะคะ ความหนาแน่นเป็นสมบัติของสสารที่เกี่ยวข้องกับมวลและปริมาตรนะคะค่ะ ดังสมการ E เท่ากับ m ส่วน v มวลส่วนปริมาตร ถ้าหากมีวัตถุ2ชิ้น ที่มีมวลเท่ากันแต่ปริมาตรต่างกัน วัตถุที่มีปริมาตรมาก ความหนาแน่นจะน้อย วัตถุที่มีปริมาตรน้อย ความหนาแน่นจะมากค่ะ
อย่างที่พี่น้าหนาพูดไปเมื่อกี้นะครับ การทดลองนี้เป็นการใช้ของน้ำร้อนและน้ำเย็น ซึ่งสีแดงเนี่ยมีอุณหภูมิสูงทำให้โมเลกุลเนี่ยขยายตัวขึ้น ปริมาตรเนี่ยก็จะมากขึ้นเช่นกัน แต่ความหนาแน่นเนี่ยจะน้อยลง จึงทำให้น้ำแดงเนี่ยลอยอยู่ด้านบนสุดครับตรงกันข้ามกันน้ำเขียวเนี่ยมีอุณหภูมิต่ำโมเลกุลเนี่ยจะมีการชิดกันมากขึ้นทำให้ปริมาตรเนี่ยน้อยลง แต่ความหนาแน่นมากขึ้น จึงทำให้น้ำแดงเนี่ยน้ำเขียวเนี่ยอยู่ด้านล่างสุดครับ
ว่าแต่แล้วอย่างนี้เราสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้หรือไม่อย่างไรครับพี่น้อยหนา
ได้ค่ะ เช่นการลอยตัวของบอลลูนนะคะ ที่บอลลูนสามารถลอยได้เพราะอากาศภายในบอลลูนร้อนกว่าอากาศภายนอกค่ะทำให้ปริมาตรภายในบอลลูนนะคะ ทำให้ปริมาตรภายในบอลลูนนะคะ มีความหนาแน่นน้อยกว่าภายนอกนะคะ บอลลูนจึงสามารถลอยได้ค่ะ
ต่อไปดูการทดลองต่อไปเลยนะครับ การทดลองต่อไปของเรามีชื่อว่าน้ำวิเศษครับ
ว้าวน้ำวิเศษ
ว้าวน้ำวิเศษ
ว่าแต่อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองครั้งนี้มีอะไรบ้างเหรอครับ
อย่างแรกที่เราต้องใช้มี1เบตาดีนครับ แล้วก็2น้ำเปล่า แล้วก็3ก็คือน้ำวิเศษของเรานั่นเอง
งั้นเราไปเริ่มทำการทดลองกันเลย
ขั้นตอนแรกที่พี่จะให้ทำก็คือพี่จะให้พี่พีทถือเบตาดีนไว้นะครับ แล้วก็ถือบีกเกอร์ที่มีน้ำเปล่าครับ ต่อไปพี่ก็จะให้พี่วี่ถือน้ำวิเศษเอาไว้ พี่พีทเทเบตาดีนลงไปเลยครับ ทุกคนสังเกตเห็นว่าน้ำจะกลายเป็นสีน้ำตาลออกส้มๆนะครับ และ จับตาดูให้ดีๆนะครับ หลังจากนี้สังเกตว่าหลังจากที่พี่จะเอาน้ำวิเศษเนี่ยเทลงไปจะกลายเป็นสีอะไร นับถอยหลังพร้อมกันนะครับ 3 2 1ว้าวว้าวว้าว
ว้าวทำไมมันถึงเปลี่ยนสีล่ะคะพี่คิง
เพราะว่าในเบตาดีนเนี่ยมีสารไอโอดีนอยู่ และเมื่อสารไอโอดีนเนี่ยมาเจอกับจุลินทรีย์หรือกรดแอสคอร์บิก จะทำให้สารไอโอดีนเนี่ยแปรรูปไปเป็นสารไอโอไดด์ไอออน ซึ่งไอโอไดด์ไอออนเนี่ยจะไม่มีสี จึงทำให้ที่เห็นอยู่เนี่ยมันไม่มีสีแต่ความจริงแล้ว เบตาดีนยังคงอยู่ในน้ำนะครับ ไม่สามารถทานได้
ต่อไปเป็นการทดลองที่ 3 นะคะ มีชื่อว่าลูกโป่งวิเศษ
ว้าวว้าวว้าวลูกโป่งวิเศษ ว่าแต่อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองครั้งนี้มีอะไรบ้างเหรอครับพี่วี่
มีน้ำส้มสายชูเบกกิ้งโซดา ขวดวัดปริมาตร ลูกโป่ง
งั้นเราไปเริ่มทำการทดลองกันเลย
ขั้นแรกนะคะ ให้นำลูกโป่งไปแตะเบกกิ้งโซดาค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปครอบปากขวดวัดปริมาตรไว้ จับตาดูมือให้ดีนะคะ 3 2
3 2 1โอ้ว่าแต่ทำไมลูกโป่งถึงพองขึ้นมาได้ล่ะครับพี่วี
เพราะเกิดจากปฏิกิริยาเคมีระหว่างน้ำส้มสายชูและเบกกิ้งโซดาทำให้เกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ทำให้ลูกโป่งพองขึ้นมานั่นเองค่ะพี่พีท
โอ้อย่างนี้เวลาเราเป่าลูกโป่งก็ไม่ต้องเจ็บแก้มเลยสิครับพี่วีสุโกย
โอเคค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราขอจบการแสดง science show เพียงเท่านี้นะคะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ